องหมอนทองมาสามมาสี่แม่ไปชนลายกันเองแล้วโยกมามีพื้นที่มีเวลาโยกเข้าซ้ายโอ้โหจังหวะจะยิง สนามชัยนั้นมาเคลียร์ไปได้ก่อนครับ แม่แล้วจังหวะ
อ้าวแล้วโอ้เป็นเหลืองที่สองครับของวรากร โอ้ต้องเดี๋ยวต้องดูว่าจากจังหวะไหนนะครับโอ้กลายเป็นแดงครับไปเหลืองสอง
ผู้ตัดสินไป ดูจากการชี้แจงไปดันไปมองว่า เป่าไปแล้วแล้วไปเล่น โอ้โหแต่จริงๆมันเป็นจังหวะเหมือนต่อเนื่องนะครับ
เดี๋ยวดูภาพช้านะครับ เดี๋ยวก็ต้องใจเย็นๆครับกัปตันก็ต้องช่วยกันห้ามก่อนเลยครับหมอนวิทยาครับ
แหมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับนะว่า
อ่า
เหมือนกับกรรมการเป่าฟาวล์นะครับแล้วก็เหมือนจังหวะบอลไหลมาแล้วเจ้าเตไปยิงนะครับนะก็ผู้ตัดสินมองเหมือนไปเตะบอลทิ้งอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับดูจาก แหม ง่ายไปหน่อยครับง่ายไปหน่อยนะไอ้ฟาวล์นะฟาวล์นะครับแต่ว่า
ความจริง
แม่บอลก็ ก็เป็นจังหวะตามน้ำที่ยิงนะครับก็ ก็เป็นผู้ตัดสินคนเดิมนะครับนะคนเดิมที่